คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็ได้เดินทางไปที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign ซึ่งที่นั่นได้มีงานประกาศรางวัล Football Siam Golden Ball ครั้งที่ สี่ เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับนักฟุตบอลที่ทำผลงานได้ดีตลอดฤดูกาล สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็ไปร่วมงานหลายต่อหลายคนเลยละครับไม่ว่าจะเป็นพี่โก้ดัสกรทองเหลา พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่ก๊อฟวุฒิชัยทาทองพี่ตังสารัตอยู่เย็นพี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่างพี่หนุ่ยสราวุธมาสุขพี่เคทศพลลาเทศพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับทั้งหมดก็ได้เดินทางไปลุ้นในการประกาศรางวัลที่ผ่านมานะครับโดยขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่ได้รางวัลนะฮะก็มีเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่สุดของสโมสรก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปครองได้
ก็ขอบคุณ Football Siam Golden Ball ที่จัดรางวัลดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยสนับสนุนผมในการเล่นฟุตบอลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่ช่วยผมเล่นฟุตบอลได้และได้รางวัลนี้ขึ้นมาครับ
เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวเป็นกำลังหลักของทีมกิเลนผยองของเราที่สำคัญยังพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมมาครองได้ส่วนประตูชัยของเจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกมก็คว้ารางวัลประตูประทับใจไปครองได้สำเร็จเช่นกันนะครับนอกจากนี้บรรดาแข้งกิเลนผยองก็ยังมีชื่อติดทีมออลสตาร์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาหลายต่อหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นคิมยูจินทิติพันธ์พ่วงจันทร์ดาโนเซียกาและ ธีรศิลป์แดงดาเช่นเดียวกับเคทศพลลาเทศและตังสารัตอยู่เย็นนะครับที่ติดทีมออลสตาร์ยามาฮ่าลีกวันส่วนเจ้าโกโก้วรนาถทองเครือก็มีชื่อติดทีมออลสตาร์ เอ ไอ เอส ลีกด้วยวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของสารัตอยู่เย็นนะฮะแล้วก็นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์มาฝากสาวกกิเลนผยองของเราครับพิสูจน์ได้ว่าเราเป็นนักเตะเสียผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกยามาฮ่าลีกวันนะรู้สึกไงบ้างครับปา
ก็ดีใจครับก็ดีใจด้วยภูมิใจด้วยครับก็ เราได้ลงสม่ำเสมอด้วยในปีนี้อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าการย้ายไปยืมตัวเนี่ยมันมีค่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและกลับมาเป็นกำลังหลักของ เอส ซี จี เมืองทองและรางวัลมันก็เหมือนเป็นพลังให้เรามีแรงสู้ในปีหน้านะ
ครับครับก็มันมันสำคัญเลยครับก็คือการลงเล่นอะไรเงี้ย คือถ้าเราได้ลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาลเนี้ยมันความมั่นใจเรามันก็จะ คนละเรื่องเลยกับกับการที่แบบนั่งอยู่มานั่งสำรองอะไรเงี้ยครับ
ก็หวังว่าต่อไปนี้จะพยายามผลิตสกอร์และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของไทยลีกนะ
ครับครับก็หวังว่าอย่างนั้นครับก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับไม่ไม่หยุดครับ
รางวัลอะไรเอ่ยน้อง
ดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับ
ก็เพิ่งยี่สิบเองนะ
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้รางวัลนี้
เป็นครั้งแรกครับมีชื่อทุกปีแต่เพิ่งได้ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการที่คัดเลือกผมให้ได้รางวัลดาวรุ่งในครั้งนี้ครับ
แต่นิวเคยบอกเสมอว่าถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมก็มาไม่ถึงตรงจุดนี้เนาะ
ใช่ครับก็ สิ่งสำคัญคือเพื่อนร่วมทีมแล้วก็พ่อแม่ช่วยผลักดันผมให้ในการเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับ
ผมก็เพิ่งมีบ้านใหม่ด้วยก็ไปประดับตู้เป็นรางวัลแรกๆนะหลังจากนั้นน่าจะมีเยอะขึ้น
ได้ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลก็จะเห็นได้ว่าขุนพลกิเลนผยองของเราเป็นนักเตะดาวรุ่งซะส่วนใหญ่นะฮะอนาคตก็ยังรออยู่นะครับทุกคนจะเป็นกำลังหลักของเราในฤดูกาลนี้และก็ฤดูกาลต่อๆไปอย่างแน่นอนครับ